สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เนาะ ในโลกโซเชียลของเรานะครับมีแต่ข่าว ฉ้อโกงกันสารพัดเลยนะครับโดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายเนาะ จริงๆแล้วนะครับโซเชียลเนี่ยมันกว้างนะครับกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย มีทั้งคนดีและไม่ดีมิจฉาชีพก็มากมายนะครับ ทุกรูปแบบเลยจริงๆนะแม้กระทั่งเรื่องราวของ เด็กน้อยที่เสียชีวิตบ้านกกอกนะครับก็ยังมีกลุ่มมิจฉาชีพเข้ามาทำมาหากินกันเลยนะครับแทรกซึมเข้ามาหลายรูปแบบเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนาะ แม่ค้าออนไลน์นะครับ ที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสนะครับที่ว่าขายทองนะครับ แม่ตั๊กใช่ไหม ตอนนี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับจับกุมเนาะสคบ.นะครับ เอาทองคำที่ไม่ใช่ทองคำจริงๆเนาะไปหลอกขายชาวบ้านนะครับไป ทำให้ผู้คนหลงเชื่อนะครับอันนี้ โดนคดี ถ้าหากว่าผิดจริงๆนะจะต้องถูกยึดทรัพย์ทั้งหมดนะครับตอนนี้กำลัง ถูกทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการเนาะถูกจับกุมตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่ในคุกนะครับ มีการคัดค้านการให้ประกันตัวเนาะก็มีข่าวว่า มีการขนรถหรูราคาแพงๆหลายสิบล้านเลยนะครับขนออกจากบ้านไม่รู้ว่าไปซุกซ่อนกันที่ไหนนะครับพื้นฐานดั้งเดิมของแม่ค้าออนไลน์ท่านนี้นะครับก็ถูก ผู้คนที่ใกล้ชิดเนาะที่เคยรู้จักเขาเอามาแชร์ภาพเก่าๆนะครับ มี พื้นฐานเดิมจริงๆก็เป็นแม่ค้าขายไก่ทอดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับต้องสองคนผัวเมียแต่ว่าเขา เด่นดังในโลกโซเชียลไงเขา ทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับมีคนเอามาแชร์มากมายเลยเป็นนักบุญตราบาปนะครับทำคอนเทนต์แต่ว่าหลังกล้องนี่ไม่ได้แจกเงินจริงนะครับอันนี้มีเยอะแยะเลยนะครับในรายการของหนุ่มกรรชัย ที่มีคนเอามาแชร์นะครับภาพเก่าๆคนเรานะครับหากว่าเราทำสิ่งไม่ดีนะครับเริ่มต้นในสิ่งที่ไม่ดี นะครับ รวยยังไงสุดท้ายมันก็หนีไม่รอดกรรมนั้นนะครับเราสร้างกรรมที่ไม่ดีสร้างกรรมที่ทำให้ตนเองเดือดร้อนในภายหลังนะครับ FC ทุกท่านนะครับในโลกออนไลน์ท่านจะเชื่อใจใครจริงๆนั้น ต้องมีสติตรึกตรองให้ดีนะครับแม้กระทั่งกลุ่มก้อนของ คดี เด็กที่บ้านกกอกก็เหมือนกันนะครับมีกลุ่มมิจฉาชีพก็เข้ามาจริงๆนะครับบรรดามิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์นะครับในลักษณะที่ หลอก FC โอนเงินให้นะครับ FC ทุกๆท่านท่านต้องมีสตินะครับมีสติตรึกตรองให้ดีๆอย่าได้หลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะจะให้เงินใครอะไรสักคนนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงกับในโลกโซเชียลนี้มันจะต่างกันลิบลับนะครับ เราพบเราเห็นกันเฉพาะหน้ากล้องแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเราไม่รู้จักเขาเลยนะครับ FC ทุกๆท่านหากใครที่มีจิตใจมีศีลธรรมดีนะครับเขาจะไม่หลอกลวงใครเลยจะไม่หลอกลวง FC ของตนเองนะครับแต่ว่ามันก็มีคนประเภทที่มิจฉาชีพ ในคราบของยูทูบเบอร์นะครับพวกนี้เขาหาผลประโยชน์ด้วยการหลอกลวงใช้วาจานะครับ กล่อม FC ตัวเองจนหลงเชื่อให้โอนเงินให้นะครับให้การช่วยเหลือนะครับบางคนก็ทำตัว ต่อหน้ากล้องนี่ทำ ยากจนลำบากนะครับแต่หลังกล้องเราไม่รู้ไม่เห็นไงหลอกลวง FC ให้ FC โอนเงินให้นะครับ โอนเงินให้เท่าไหร่ไม่รู้จักพอใช่ไหมมี FC มากเท่าไหร่คนนั้นก็โอนให้คนนี้ก็โอนให้เขาปกปิดไงยูทูบเบอร์ท่านนั้นก็ปกปิด ว่ารายได้เท่าไหร่ใช่ไหม FC ใจดีทั้งหลายก็ถูกหลอกนะครับเพราะความที่ว่าเป็นคนใจบุญนะครับมีมากมายเลยนะครับ แม้กระทั่ง ที่ผ่านมาเนาะแต่ละคนแต่ละช่องก็ออกมาโจมตีกันนะครับก็เห็นกันอยู่นะครับฝั่งทางผู้เสียศูนย์ก็มีมิจฉาชีพนะครับเราก็เห็นกันอยู่มันมีทุกรูปแบบนะครับ FC ทุกๆท่านในโลกโซเชียลนี้อันตรายจริงๆนะครับต้องมีสตินะครับ ไม่ว่าจะสั่งของออนไลน์ก็เหมือนกันนะครับทั้ง TikTok ในแอปอื่นๆนะมันจะมีนะครับ ต้องดูร้านที่น่าเชื่อถือได้นะครับเห็นไหมมีครั้งก่อนก็มีการส่งกล่องมาให้นะครับทั้งที่เราไม่ได้สั่งของเลยนะมันก็มีพัสดุมาส่งถึงบ้านเราเลยอ่ะ มันรู้จักชื่อที่อยู่กับเราได้ยังไงไม่รู้ สิ่งใดก็ตามถ้าเราไม่ได้สั่งท่านไม่ต้องรับนะครับบางคนไปรับนะครับ กล่องพัสดุส่งมา ตัวเองก็งงว่าเอ๊ะไม่ได้สั่งนี่จู่ๆก็ส่งมาได้ไง ก็เห็นราคา200 บาทก็รับไปนะครับจ่ายเงินไปแล้วก็ยังงงว่าผมไม่ได้สั่งเราไม่ได้สั่งมันใครมาส่งให้ในราคา200นะครับพอเปิดกล่องมาโอ้โหมีแต่กล่องเปล่านะครับบางท่านก็มีสบู่ก้อนเดียวนะครับ200 บาทนี่แหละช่อฉนกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆนะครับ พวกเราเนาะ FC ทุกท่านที่ติดตามคดีของเด็กบ้านกกอกมานี้4 ปีแล้วเนาะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็เริ่มมองเห็นอะไรเป็นอะไร ชัดเจนขึ้นเนาะ FC ทุกท่านว่ายังไงครับท่านมีความรู้สึกยังไง มีมุมมอง แล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นไหม นะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะครับแต่ละคนแต่ละ คดีความต่างๆนี่ มันกำลังคืบคลาน ไปหาผู้ที่ก่อเวรก่อกรรมนะครับ กรรมใดก็ตามนะครับสิ่งใดก็ตามที่เราทำสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วเราเดือดร้อนภายหลังนี่เราอย่าได้กระทำอย่าได้ทำเป็นเด็ดขาดนะครับในบ้านสีกอก็เหมือนกันนะครับ เยอะแยะนะครับ ที่มีมิจฉาชีพเข้ามาตอนแรกๆนะครับเยอะแยะเลยตอนหลังก็ถูกสกัดออกไปนะครับ คนดีมีศีลธรรมมีน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับโลกโซเชียลนี่อันตรายนะครับอย่าไปหลงเชื่อใคร ต้องใช้สตินะครับก่อนจะช่วยเหลือใครหรือว่าโอนเงินให้ใครนี่ต้องมีสติอย่างดีเลยนะครับ แม้กระทั่งเราอยู่บ้านเฉยๆก็ยังมี call center มาหลอกเงินเรานี่แหละครับ ลิงก์ใดๆก็ตามที่มาแปลกๆท่านอย่ารับเด็ดขาดเลยนะครับ FC ทุกๆท่าน มันมีให้เห็นนะครับคนแก่คนเฒ่านะที่อยู่บ้านนอก บางทีคนแก่คนเฒ่า ยังรู้เท่าไม่ถึงการไงยังเข้าไม่ถึงโซเชียลนะครับมีลิงก์แปลกๆเข้ามาก็กดเข้าไปดู ปรากฏว่าเงินหายเกลี้ยงทั้งบัญชีเลยนะครับบางคนก็ออกไปโอนเงินให้มิจฉาชีพ ทั้งที่ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็พยายามที่จะห้ามปรามแต่ลุงคนนั้นไม่ยอมนะครับจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโทรไปตามภรรยานะครับมันมีข่าวครั้งหนึ่งนะ คุณลุงเกษียณท่านหนึ่งนะ ที่ ถูก มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปลงทุนอะไรนั่นนะครับ ไปที่หน้าตู้ปรากฏว่าแกโอนไม่เป็นไงจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยโอนให้เจ้าหน้าที่ไม่โอนให้เจ้าหน้าที่พยายามกล่อม จนเรียกภรรยามานะครับได้สติกลับมาสูญเงินไปเป็นแสนนะครับถ้าไม่มีสติถ้าว่าภรรยาไม่มายับยั้งนี่คงสูญเงินหลายแสนแน่ๆเลย ถูกหลอกเอาไปแล้วนะครับมิจฉาชีพนะครับบรรดายูทูบเบอร์ก็เหมือนกันนะครับบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี ส่วนใหญ่แล้ว ยูทูบเบอร์ต่างๆนี่จะทำคอนเทนต์เป็นคนที่เขาทำมาหากินอย่างสุจริตครับแต่ว่ามันก็มีมิจฉาชีพแอบแฝงจริงๆในโลกของบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆนี่มันมีทั้งคนดีและไม่ดีนะครับ FC ทุกๆท่าน อย่าคิดว่า อย่าโลกสวยนะครับอย่าคิดว่าเขาดีกันทุกคนนะครับต้องมองให้ลึกๆเราเห็นเราเจอกันที่หน้ากล้องแต่เบื้องหลังเราไม่เห็นเขาเลยนะครับ ก็มีแม่ค้าออนไลน์ที่ชอบไปทำคอนเทนต์นะครับแจกเงินแจกอะไรก็ตามนะครับเยอะแยะไปหมดเลยแต่เบื้องหลัง พอหลังกล้องแล้วก็ไม่ได้แจกเงินทีไม่ได้แจกเงินจริงนะครับไม่ได้สร้างบ้านให้ คนที่อยู่ ในทำตอนที่ทำคอนเทนต์นะครับจะสร้างบ้านให้คนแก่ก็ไม่ได้สร้างจริงนะครับทำแค่คอนเทนต์นะครับเขาหลอกลวงลักษณะพวกนี้นะครับ หลอกลวงเนาะ ข้อมูลที่เป็นเท็จ สู่คอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องคดีของลุงเนาะอีกไม่นานแล้วนะครับนี่เดือนตุลาแล้วเนาะไม่น่าจะเกินปีนี้นะครับปลายปีนี้แหละน่าจะมีคำอุทธรณ์ พิพากษาออกมาแล้วนะครับเนาะนานเหลือเกินนะใจผมก็อยากให้คำพิพากษาออกมาให้เร็วๆเนาะให้ลุงได้พ้น เวรพ้นกรรมจะได้ใช้ชีวิตให้มีความสุขสักทีนะครับหลังจากนั้นก็ให้ลุงเอาคืนพวก พยานเท็จต่างๆเนาะเอาคืนให้หมดนะครับ เอาเยี่ยงอย่างจากคดีของครูปรีชาของลุงจรูญเนาะ ต้องแบบนั้นนะครับพยานเท็จต่างๆจะได้เข็ดนะครับเอาติดคุกให้หมดหากเราไม่ผิดนะครับหากเราชนะคดีเราก็อย่า ปล่อยวางนะครับเราต้องเอาคืนนะครับลุงพลต้องเอาคืนคนที่เขาใส่ร้ายเรานะครับ